มีหลักสูตรดีๆ อีกหนึ่งหลักสูตรนะครับ จัดโดยสมาคมทุเรียนไทยก็คือเรื่องของดอกบานไม่กลัวเพลี้ยนะครับ จัดวันที่ 1 ธันวา 68 นี้นะครับ ที่อบจ.จันทบุรี หลักสูตรนี้นะครับก็ได้พี่เจมส์จากเพจมาดูไบนะครับ ซึ่งพี่เจมส์เนี่ยก็คุยกันแล้วก็คือว่าเขาจะมีการเตรียมสไลด์มาเนี่ยเยอะมากนะครับ หลักๆก็จะพูดกันถึงเรื่องของ สารกำจัดแมลง แล้วก็จะไปเน้นในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะฮะซึ่งพี่เจมส์บอกครับว่า ต้นทุนหลักๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากค่าปุ๋ยค่ายาเนาะซึ่งการพูดคุยเนี่ยก็เต็มวันครับก็คือตั้งแต่ประมาณสัก8:30 9โมงนะครับ8:30ลงทะเบียน เริ่มประมาณสัก9โมงไปจบกันที่ประมาณนู่นเลย4โมงเย็น4โมงครึ่งตอนเย็นเลยนะครับการลงทะเบียนนะครับก็เข้าไปที่เพจสมาคมทุเรียนไทยนะครับแล้วก็หาโพสต์ที่เป็นการอบรมของพี่เจมส์นะครับ ค่าลงทะเบียนนะครับ250 บาทนะครับรับจำนวน 200 คนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือจำนวนเก้าอี้อีกไม่มากนะครับถ้าใครสนใจก็อยากที่จะ เชิญชวนครับวันที่1นะครับธันวา68 นี้พบกันที่ อบจ.จันทบุรีนะครับ ในหัวข้อดอกบานไม่กลัวเพลี้ยนะครับก็เรียนเชิญครับผม